โอเค ปัญหาคืออะไรครับ
ปัญหาคือผมสร้างมันมาแรปแต่ว่าทีนี้มันแรปไม่หยุดตอนแรกมันก็สนุกผมก็สนุกแต่ว่ามันแรปไม่หยุด
อือฮึ ว่ามันแรปไม่หยุดมันคิดแต่ว่ามันจะบกทั้งวันมันคิดแต่ว่าจะไปสุดแม่งโคตรรำคาญเสียงแม่งกังวานซาตานผมอยากให้ปากของมันหุบรับเล่นติดไฟมันอะไรพ่อมึงลิ้นกูถ้าสั้นกว่านี้จะเรียกกุดมันแรปตลอดเวลาพอผมจะนอนมันก็จะเข้ามาปลุกอะหมอ
เฮ้ย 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 หยุด
ฮะ
เพราะมันไม่มีจริง
เฮ้ยเฮ้ย หมอมันอยู่ในตัวของผมจริงๆอ่ะ
เฮ้ยหยุด เพราะมันไม่มีจริง
อ่ะ
ตั้ง bad voice อะไรของคุณเนี่ยมันไม่มีเพราะงั้นเฮ้ยหยุดเพราะมันไม่มีจริง
อ้าวเฮ้ย หมอมันอยู่ในตัวของผมเหมือนปลิงอะ
No no หยุดเพราะมันไม่มีจริง ตั้ง bad voice อะไรของคุณเนี่ยมันไม่มีจริง
มันมีจริงหมอ
มันไม่มีจริงครับ
มันมีจริงหมอมันมีหมอแล้วเวลามันจะมาสิงผมอย่างเงี้ยมันจะมีเสียงตึชแรงๆก่อนทีนึงอะแล้วมันก็จะกวนตีนแบบแตนแตน
มันไม่มีจริงคุณตะวันวาด คุณเป็นอะไรเนี่ยแต่ตั้ง bad voice ช็อกเลยดีหมอมาบอกว่ากูไม่มีจริงกูให้มึงพูดอีกทีว่ามึงหรือกูที่มันเป็นเปลงมึงคิดถึงกูสักนิดมึงฟิตมึงเล็ดเพราะกูยอมให้มึงมาพิงกูบอกเลยนะตอนเนี้ยมึงไม่มีกูเท่ากับมึงไม่มีกินนะสัตว์ไอ้สลัด
เฮ้ย คุณ เฮ้ย
ทำมาหาหมอบำบัดอ๋อมันไส้วะ
โอ้โห
ทำมาหาทางกำจัดโก มันไส้วะ
เฮ้ย
กูเผลอแล้วแว้งมากัดนอผ่าตัดกูก็ไม่หลุดกูจะไม่หยุดแม้มึงสะบัดสลัดยังไงก็ไม่หลุดเพราะกูนี่แหละที่เป็นต้นตำรับบูชากูเธอเอาทูบมาจุดทำมาเป็นแอะอีออกอึดอักตัวมึงมันธรรมดาตัวกูนี่แหละที่มันเป็นภาคปฏิบัติก่อนมึงจะมาคิดกำจัดกูมึงรับให้ได้เท่ากูก่อนจ้ะอ่ะคืนร่างกายแป๊บหนึ่งคอแห้งแต่ คุณตะกี้มันคืออะไร
เห็นไหมหมอมันมีจริงไม่
ไม่